Audio Jungle.
แผนพัฒนาบุคลากรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้บรรจุหลักสูตรประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พัฒนาและเพิ่มศักยภาพผู้บริหารและพนักงานทุกหน่วยงาน ไว้ในลำดับที่สอง ในความรับผิดชอบของกองอำนวยการ การไฟฟ้าเขตสามภาคใต้ โดยมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพผู้บริหารและพนักงานทุกหน่วยงาน และให้พนักงานและผู้บริหารได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม พัฒนาความรู้ความคิดของพนักงานในการดึงศักยภาพที่มีอยู่ออกมาให้ใช้เกิดประโยชน์สูงสุด และนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ยิ่งประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ และการเพิ่มศักยภาพผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างของการไฟฟ้าอำเภอจะนะและการไฟฟ้าในสังกัดขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้จัดการ การไฟฟ้าจะนะท่าน ผู้ช่วยผู้จัดการ ท่านผู้จัดการเทพาผู้จัดการสะบ้าย้อย และผู้จัดการนาทวี จริงๆแล้วเนี่ย ประธานก็คือท่านผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตนะครับพี่อำพล เพราะว่าทางพี่อำพลท่านติดภารกิจ นะครับเลยมอบหมายให้ผม มาเป็นประธานแทนท่านนะครับซึ่งผมก็คุยกับพวกเรา การประชุมในเชิงปฏิบัติการ ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการประชุมที่ไม่เครียดนะครับเป็นการประชุมเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีเหมือนที่ผู้จัดการกล่าวรายงาน ดังนั้นขอให้พวกเรา ถอด ถอดหมวกออกนะครับรวมทั้งผู้บริหารด้วยเพื่อที่จะให้เราได้สู่เป้าหมายคือความสามัคคีที่เรากล่าวรายงานที่เราต้องการ เวลาสมควรผมจึงขอเปิดการประชุมและขอให้การประชุมนี้เป็นไปโดยตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการขอบคุณครับ จะไปซื้อ และก็ดูหนังทางอินเทอร์เน็ตจากเกาหลีนะครับเป็นซีรีส์เกาหลี ชื่อ Descendants of the Sun เป็นหนังดังมากเรื่องนี้ นะครับปรากฏว่าทำรายได้เป็นพันล้านของเกาหลีเองคนนั้นตอนนี้ก็ต้องมีห้าสิบล้านบาทค่าตั๋วนะเองเนี่ย ซึ่งเราดูแลทางด้านไอทีผม ค่อนข้างที่จะ ถ้าเห็นว่าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์หรือเอฟซี ถ้าถามว่าเราลงทุนไปคุ้มไหมผมตอบตรงนี้เลยว่าผมก็ยังไม่พอใจนะครับลงทุนตรงนั้นไปเกือบ สามพัน ครับ สั่งการก็หลักๆก็ยังได้ประมาณสัก ไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่าไซดี้ของเราเลยไม่ผ่านเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ไซดี้ที่ผ่านปีที่แล้วเนี่ยเฉียดฉิว พอมาปีห้าเก้าอีก ทั้งประเทศไซดี้ต่างๆเนี่ยมันยิ่งประเด็นประดังเข้ามา โบนัสเราเลยค่อนข้างช้าเพราะการประเมินต่างๆเนี่ยมันมากเซป้าเนี่ยโดยเฉพาะหมวดหนึ่ง หมวดหนึ่งคือการประเมินผู้บริหาร นะตั้งแต่ผู้ว่าการจนถึงผู้ว่าการเขตผู้ว่าการแขวง ประเมินนะปัจจุบันก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ล่าสุดก็ บอกว่าน่าจะประมาณกลางเดือนวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกา แต่ทราบว่าล่าสุดของล่าสุดอีกก็ไม่น่าจะทันแต่จะไปได้ไกล ขอฝากพวกเราไว้นะครับว่าให้ทำกันเป็นทีมทำให้มีความสุขนะครับ ทำออฟฟิศให้เป็นบ้านนะครับ หลายอย่างปีนี้ที่เข้ามา เรียกให้มันสวยหรูหรอกนะครับโปร่งใส ถ้าทุกคนมีความซื่อสัตย์ไม่ต้องมีหรอก แต่ที่ต้อง
นะครับกิจกรรมของ นันทนาการนะครับ แล้วก็ Walk Lily ที่เราจะพบกันนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่วันนี้เราจะมาสร้างความรักความสามัคคีนะครับ ท่านประธานบอกแล้วเราสู่ Gen X สู่ Gen Y นะครับ ก็คลาเคล้ากันได้ถ้าเราถอดสิ่งที่เรามีอยู่บนบ่าหรือบนหัวออกนะครับ วันนี้เรามีคำเดียวก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ แต่ในทำกิจกรรมอย่างนี้ เราก็จำเป็นจะต้องเราเป็นเพื่อนทุกอย่างที่มีมา ก็วันนี้เราเป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะครับ ผมมีให้เลือกอยู่สอง choice นะครับ choice แรกครับ อายุ สิบ ปี กับ สิบเอ็ด ปี นะครับ choice แรก สิบ ปีกอไก่นะครับ choice แรกขอไข่ สิบเอ็ด ปีนะครับ ผมให้ยกมือประชามตินะครับ ยุคนี้ต้องประชามติ แต่รัฐธรรมนูญยังไม่ออกนะครับ นะครับ เอาขอ choice แรก สิบ ปียกมือครับ ยกให้สูงสูงครับ เพราะว่า สิบ ปีเริ่มจะเริ่มจะถอดหัวออกแล้วนะครับ อ่ายกเอานับสักนับหน่อยครับประมาณ อ่ายกเลยครับนะครับ ใช่นะครับก็รวมๆในภาพรวมแล้วกัน แล้วก็ท่านผู้จัดการและท่านผู้ช่วยผู้จัดการด้วยนะครับ ท่านประธานไม่ต้องนะครับ <laughs> นะครับก็วันนี้ก็อย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหนึ่งเดียวนะครับ ครับก็ผมในทางของทีมงานวิทยากรนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวแล้วกันนะครับ ผมชัยยุทธอันตรเสนนะครับ รับงานทั่วไประดับ สิบเอ็ด การไฟฟ้าเขตสามภาคใต้ครับ
ครับผมประดุงศักดิ์เที่ยงประดุงผู้จัดการกฟสควนขนุน ยินดีที่จะได้ร่วมกิจกรรม ครับ
ครับผมอารีวงศ์อารีราชครับการไฟฟ้าจังหวัดสงขลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวฐานกุลชวนมณีนะคะวิทยากรระดับห้าแผนกพัฒนาฝึกอบรมค่ะก็จากสำนักงานเขตนะคะยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมบุญยฤทธิ์ดุลยรัตน์ครับแผนกบริการและงานธุรกิจครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนฤมลฉายพงศ์ค่ะผู้ช่วยหัวหน้าแผนกงบประมาณการไฟฟ้าเขตสามภาคใต้ค่ะ
ครับยังไม่ใช่คนสุดท้ายพี่บัณฑิตคนสุดท้าย ผมประยูรคิดถูกครับผู้ช่วยหัวหน้าแผนกพัฒนาและฝึกอบรมการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเขตสามภาคใต้จังหวัดยะลาครับ ยังไม่ลงครับบัณฑิตเชิญครับ อ้าวไม่ต้องไม่ต้องแบบพี่เอ๋สอนอ่ะอ่าลองดูครับ ได้ครับ
สวัสดีครับ ก็ยินดีที่ได้มาพบกับ น้องๆนะครับตอนนี้ต้องเรียกว่าน้องๆแล้วเพราะตอนนี้ เป็นเด็กชายนเรศเป็นเด็กชายประยูรนะครับเป็นเด็กชายสวัสดิ์ตอนนี้อายุสิบเอ็ดปีที่ยุทธกดลงมาให้เหลือ นิดเดียวเองนะครับ สิบเอ็ดปีนี้เทียบเท่ากับระดับการเรียนในอยู่ชั้นไหนครับป ห้า ใช่ไหมครับฉะนั้นป ห้า นี่เหมือนกับที่ยุทธว่านะครับก็คือไม่มี เรื่อง เรื่องเพศเรื่องอะไรมาการเล่นกันก็เป็นในลักษณะที่เป็นเพื่อนหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครบไหมครับล่างบนซ้ายขวาทีนี้ สองสามปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปรบมือ ทืบเท้า ทืบเท้า ลุกขึ้นยืน นั่ง ตบเท้าสองครั้ง ตบเท้าสองครั้ง ทืบเท้าปังปังปังลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบเท้าปังปังตบมือ ตบมือแปะแปะแปะ ตบมือแปะแปะแปะเท้าตบเท้าปังปังปัง นั่ง ถอยบอลนิดหนึ่งเข้ามาเลยครับ ครับ ยื่นมือไปแตะไหล่ผู้ที่อยู่ข้างหน้าส่วนเรา ไม่ต้องแตะแต่วิทยากรไม่ได้ โอเค ครับ มีเพลงอะไรไหม ตบ เดินขาขา ขา เดินอย่างนี้นะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วได้ได้ เตอร์ช่วยหน่อยได้ไหม อย่างเช่นล็อกนะครับเดินมา แล้วก็เปิดที่ฝาเอาเปิด เปิดเลยครับ เปิดเลย ไม่เข้าน่าจะมีเชื้อในคืนแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อธิบาย ไปเลยครับหาทางรักษาเลยครับ ไปแต่ที่ใครดี เสานะครับที่เสานะครับเสา ได้เชื้อใหม่ไปอีกแล้ว เชื้อใหม่ ไปที่ไปที่ไปที่ สุภาพสตรี ต้องแสดงโลกให้เหมือน อ่า เปิดแล้วนะครับอาการโรคเก่าหายจะเป็นโรคใหม่นะครับ เอาได้ โรคใหม่นะครับ โรคไอนะครับโรคไอ ผู้ที่โดนแตะก็จะต้องไอ พอไอหาย เจ็บตา มาเจ็บตา มารักษา ใครเอ่ย นั่นแน่ โอ้โหนี่เป็นโรคใหม่ จะไปทางไหนดีใครเป็นธุรกิจเอาอีกแล้วธุรกิจ ของเราตลก มาโลกเก่าไปโลกใหม่ หาชื่อโลกไม่เจอ อ้าว รู้สึกว่าเมื่อกี้เขาจะเป็นกันแล้วโลกนี้ อาเจโบครับอ๋อโอเค เอาละครับเอาละครับเรียบร้อย เอาละครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับโอเคก็ ผ่านไปสอง ไว้อยู่ไหม อ้าวพี่ชาเห็นใจพี่ชา แกบอกไม่มีแว่น
ให้ร้องเพลงที่ตัวเองชื่นชอบมาหนึ่งเพลง
เชิญเลยครับ
ที่ใจใจร้อนก็รอกันที่ตรง ที่พอตัวกันทุกคน ยังมีเพียงคนมาลาลาหมดสุขสำราญครับขอบคุณครับ
เพื่อนไม่ดีเลยครับ
ให้หัวเราะดังๆอย่างมีความสุข
อ๋อครับ ให้หัวเราะดังๆอย่างมีความสุขนะครับ
เชิญตรงกลางเลยครับ
มีความสุขเลยครับ
แค่นี้ เอาเริ่มครับจับเวลา
ขอบคุณครับ
อาจารย์ยาวเดียวก่อนหน่อยอ่ะ โอ้นี่ ให้วิดพื้นสิบครั้ง ตอนนี้
น้องอึนยง อ่านดังๆเลยน้องอึนยง
ให้ท่องสูตร สูตรคูณแม่สิบสาม
เกมกลางเลยน้องเป็นเกมคณิตศาสตร์
สิบสามหนึ่งสิบสามสิบสามสองยี่สิบหกสิบสามสามสิบเก้า สิบสาม สิบสามสี่ ห้าสิบสอง สิบสามหก เจ็ด เจ็ดสิบแปด สิบสามเจ็ด
ความหมายของแบ่งกองให้เพื่อนตีนี้ก็คือว่าการที่ทุกคนคนหนึ่งเสียสละ ใบเดียวครับใบเดียว แจกให้ใบหนึ่ง ดึงออกเลย แล้วก็ให้เพื่อนรอบๆนะครับช่วยกันตี กับคนที่แบกกองนะครับเป็นคนที่เสียสละนะครับใให้เพื่อนตีตีอย่างมีความสุข อ้าวได้แล้วครับเด็กชายสมศักดิ์ อ้าวผมเลย เอาละครับขอบคุณมาก อ้าวเปิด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 
ให้พูดถึงความประทับใจ ในการมาทำกิจกรรมในวันนี้ สำหรับการ มาทำกิจกรรมในวันนี้ ก็ ถือว่ามีความสุขกันทุกคนนะเพราะว่าตามที่ทุกคนมาวันนี้ก็เหมือนที่บอกขอให้ถอดหมวกไว้ที่ทำงานแล้วให้เรามาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเพื่อมาทำงานร่วมกันเป็นทีมและก็สร้างความรักความสามัคคีในการทำกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็หลังจากวันนี้ก็ให้เรานำประสบการณ์ที่เกิดในวันนี้ ไปใช้ในที่ทำงานในวันต่อๆไป
โอ้เด็กชายวรพจน์ลงทุนลงทุนพ่อรวยเนี่ย ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับงบหนึ่งจุดห้าครับ พร้อมเหลือสามสิบวินาทีครับ สิบหมดเวลาเร็วมากครับสิบเก้า นะครับสิบ หมดเวลาครับ ครับเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับอ้าวพร้อมๆกันนะครับเปล่งเสียงเหมือนกันแสดงว่ามีประชามติกลุ่มสอง อ่ากลุ่มนี้ครับ ถ้า นี้ อ้าวไม่ใช่ อ้าว ตรงนี้ก็สุดท้ายหนึ่งสองสาม อะไรนะ เดี๋ยวคือสัญลักษณ์กลุ่มเหมือนในตัวอย่างเมื่อกี้มีสร้อยมาแล้วครับพิจารณาสัญลักษณ์กลุ่มจวนครับเร็ว อ้าวพร้อมคำขวัญกลุ่มและตามด้วยสัญลักษณ์หนึ่งสองสาม เอากลุ่มนี้ครับคำขวัญสัญลักษณ์ เอากลุ่มต่อไปครับคำขวัญสัญลักษณ์ คำขวัญสัญลักษณ์ครับพร้อมหนึ่งให้เหมือนเอาไปครับหนึ่งสองสาม ไปความตั้งตะกร้อทีมชาตินะครับ นะครับดูความหล่อ อ่านะครับ วิทยากรแต่ละกลุ่มช่วยดูด้วยของกลุ่มทั้งห้ากลุ่มว่ากลุ่มถึงสามแล้วก็ฟังเสียงนกหวีด สมาชิกของกลุ่มจะ โอเคครับเอาค้างไว้ครับค้างไว้หนึ่งวินาทีความสามัคคีนะครับความเชื่อมั่นนะครับ อ่าเอาพร้อม เอาลงครับเอาลงครับอย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยเอาลงครับเอาลงอย่าปล่อยนะครับ อ้าวนั่งลงครับนั่งลง